ที่เห็นด้านหน้านะครับคือต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับรอบนี้นะครับลูกค้าจังหวัดปทุมธานีนะครับสั่งมาสิบต้นเราไปเก็บมาให้แล้วนะครับ ต้นพันธุ์นะครับเหมือนเดิมเลยไซส์เท่าฝ่ามือแบบนี้นะครับ และส่วนฝักกระจับนะครับฝักกระจับใครไม่เคยเห็นฝักกระจับรูปร่างแบบนี้นะครับต้นพันธุ์ที่เราขายนะครับจากยอด เนี่ยนี่คือยอดนะที่เราถือเนี่ยจนถึงจุดที่เราตัดไปเนี่ย ประมาณสองฟุตนะครับประมาณนะประมาณประมาณ รากฝอยเขียวเขียวฟูฟูนะครับแบบนี้เลยนะครับไปถึงนะครับลูกค้าก็ปลูกได้เลยนะครับวิธีวิธีการปลูก จับรากนะครับจับราก จิ้มลงไปในดินให้มันอยู่ใต้น้ำนะครับแค่นี้เอง ในส่วนของยอดจับให้มันลอยน้ำแบบนี้นะครับถึงจะรอดนะครับห้ามจมน้ำนะครับห้ามจมน้ำหรือถ้ามันคว่ำแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับต้องจับ จับง่ายขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต้นกระจับนะครับถือว่าเป็นพืชน้ำที่มันขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ไวเลยนะครับ เพราะว่ามันแตกนะครับ แตกต้นใหม่เนี่ยหรือว่าแตกไหลเนี่ยออกบริเวณลำต้นนะครับบริเวณลำต้นตรงข้อนี้นะครับค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะครับมันถึงได้ขยายพันธุ์ไวนะครับนี่ เต็มเลยนะครับวิธีปลูกนะครับถ้าลูกค้าได้รับต้นพันธุ์ไปแล้วนะครับจับรากนะครับรากตรงนี้นะ จิ้มลงไปให้มันอยู่ ใต้น้ำนะครับแบบนี้นะครับ แล้วยอดครับยอดจับหงายขึ้นมาให้มันเสมอน้ำเพื่อที่ใบมันจะได้รับแสงได้นะครับแค่นี้เองครับวิธีปลูกต้นกระจับ